สวัสดีครับสมาชิก Pvc Gas ทุกท่านครับมาเจอกับผมอีกแล้วครับในช่องบาโจ เก้าหนึ่งเก้าสาม DIY Pvc Gas นะครับผมครับก็วันนี้จะเป็น อี พี สองนะครับนะพอดีน้องๆถามมานะครับเกี่ยวกับบอลวาล์วนะครับนะก็สมาชิกคนเก่าๆที่รู้แล้วต้องขออภัยด้วยนะครับน้องถามมาเลยวันนี้ผมมีคำตอบให้นะครับก็น้องๆนะครับที่มือใหม่ที่เริ่มหัดทำนะครับอันดับแรกครับเราต้องเริ่มจากบอลวาล์วก่อนนะครับเพื่อนๆครับก็ส่วนมากน้องๆมือใหม่จะนิยมชอบเกี่ยวกับแอลกอฮอล์นะครับเพื่อนๆครับและทีนี้ แล้วก็ น้องๆถามมาว่า จะตัดบอลวาล์วดีหรือเปล่านะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับทั้งแอลกอฮอล์และก็แก๊สไปด้วยกันเลยนะครับเกี่ยวกับที่เราใช้บอลวาล์วหน้าหลังนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็ ตัวที่เป็นวาล์วออโต้ นะครับตัวเป็นที่เป็นวาล์วออโต้พวกนั้น ผมจะไม่พูดถึงนะครับเพื่อนๆครับเราจะพูดถึงแค่จะเป็นบอลวาล์วหน้าหลังเท่านั้นเองนะครับอันดับแรกครับบอลวาล์วที่เราจะใช้นะครับเพื่อนๆครับมันมีอยู่สองแบบนะครับเพื่อนๆครับบอลวาล์วนะครับบอลวาล์วแบบนี้นะครับมันมีอยู่สองแบบมันมีสองแบบแบบไหนบ้างครับมันก็จะมี ที่เป็นเกี่ยวกับงานการเกษตรนะครับบอลวาล์วการการเกษตรแล้วก็บอลวาล์วที่เป็นกับ วาล์วที่มาใช้กับท่อน้ำดื่มนะครับผมครับก็จะมีอยู่สองแบบ นะครับแล้ววิธีเลือกครับมันก็เน้นผมก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าวิธีการเลือกบอลวาล์วครับมันก็ต้องใช้กับตัวท่อน้ำดื่มเท่านั้นนะครับเราจะไปใช้กับบอลวาล์วกับท่อการเกษตรไม่ได้ทำไมผมพูดแบบนี้นะครับมันมีข้อมูลเปรียบเทียบให้นะครับเมื่อก่อนที่ผมทำใหม่ๆนะครับผมไม่รู้นะครับก็ไปซื้อของถูกมาของถูกมันก็จะเป็นบอลวาล์วที่เป็นใช้กับงานการเกษตรนะครับและทีนี้ถ้าเป็นบอลวาล์วเกี่ยวกับท่อน้ำดื่มมันจะแพงกว่าท่อการเกษตรนะครับแล้วทีนี้ ก็ดีก็เสียมันก็ไม่เหมือนกันครับบอลวาล์วที่เป็น งานการเกษตรนะครับมันจะเสียบ่อยมันจะเปราะแตกง่ายนะครับไม่เหมือนกับตัวที่เป็นท่อน้ำดื่มท่อน้ำดื่มมันจะรับแรงดันของน้ำดื่มได้เยอะกว่างานการเกษตรเพราะงานการเกษตรนะครับท่อรับ วาล์วพวกนี้นะครับมันรับแรงดันได้น้อยกว่าท่อน้ำดื่มนะครับพี่ครับแล้วนี้ผมจะให้ดูก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นท่อน้ำการเกษตรนะครับพี่ครับเห็นไหมครับ พลาสติกคุณภาพมันจะด้อยกว่าท่อน้ำดื่มท่อน้ำดื่มก็จะเป็นแบบนี้นะอันนี้จะเป็นสามอ่าจะเป็นสี่หุนนะครับ ท่อน้ำดื่มสี่หุนอันนี้อ่าท่อการเกษตรสี่หุนอันนี้ท่อน้ำดื่มหกหุนนะครับมันมีข้อเปรียบเทียบเพื่อนๆสมาชิกคงจะมองเห็นแล้วว่าสีมันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ แต่ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นท่อน้ำดื่มหรือท่อการเกษตรนะครับดูตรงขั้วด้านบนมันนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับถ้าเป็นท่อการเกษตรเห็นไหมครับผู้ชมครับมันจะแยกชิ้นตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นน้ำดื่มมันจะเป็นชิ้นเดียวกันนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้ออะไรนะครับผู้ชมครับเราเน้นย้ำแค่ท่อน้ำดื่มกับท่อการเกษตรเท่านั้นเองครับผู้ชมครับถ้าท่อการเกษตรเพื่อนๆสมาชิกดูตัวนี้ท่อการเกษตรเห็นไหมครับ ตรงหัววาล์วมันนะครับมันจะมันจะไม่เป็นชิ้นเดียวกันนะครับมันจะเป็นสองชิ้นมีเขี้ยวล็อกข้างในนะครับพอเราใช้ไปนานๆเปิดปิดเข้าไปนานๆครับตรงขั้วตรงนี้ครับที่ไม่เป็นชิ้นเดียวกันมันจะหลุดออกมาครับพอหลุดมาปุ๊บทีนี้ครับมันก็จะทำให้หลุดแล้วก็วาล์วมันจะเปิดปิด ไม่สนิทนะครับเพื่อนที่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งใช้ไปนานๆตัวบิดตัวนี้มันจะหักแตกเร็วกว่าตัวที่เป็นท่อน้ำดื่มนะครับถ้าเป็นท่อน้ำดื่มเพื่อนๆสมาชิกกันไหมครับมันจะเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับมันจะแข็งแรงกว่านะครับเฉดสี วัสดุที่ทำครับ พี วี ซี เหมือนกันนะครับแต่ว่า เกรดมันจะดีกว่าที่เป็นท่อน้ำดื่มท่อน้ำดื่มนะครับเพื่อนๆครับมันจะซีดไม่เหมือนกันนะครับ คุณภาพมันจะไม่เหมือนกันนะครับผมใช้มาแล้วนะครับตัวที่เป็นตัวแรกตัวแรกๆที่ผมทำนะครับที่ใช้ตัวแรกผมใช้ เกี่ยวกับแอลกอฮอล์นะครับบอกแอลกอฮอล์แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นแก๊สเมื่อก่อนผมจะใช้ตัว แอลกอฮอล์ผมจะใช้ที่เป็นท่อวาล์วที่ใช้กับงานการเกษตรแล้วทีนี้มันเกิดปัญหาพอใช้ไปนานๆครับแรงดันมันรับไม่ได้ครับแล้วทีนี้มันจะฝืดนะครับฝืดมากนะครับเวลาหมุนเวลาเปิดปิดนะครับมันจะฝืดไม่เหมือนกับตัวที่เป็น ท่อน้ำดื่มนะครับวาล์วน้ำดื่มมันจะ ฝืดพวกนี้มันจะน้อยฝ่าเพราะว่า ตัวที่เป็นท่อน้ำดื่มผมบอกแล้วว่ามันจะรับแรงอัดความแรงดันของของน้ำได้เยอะกว่าและทีนี้มันก็ชอบมันก็ <laughs> แล้วก็มันทีนี้มันก็คุณภาพในการใช้งานยืดอายุการใช้งานมันก็จะดีกว่าท่อน้ำการเกษตรนะครับผมที่ครับก็น้องๆสมาชิกคงจะเข้าใจนะครับเลือกนะครับเหมือนกับท่อ พี วี ซี ที่เราจะมาใช้กับตัวท่อเผาไหม้หรือว่าห้องเผาไหม้นะครับ พวกนี้นะครับเราก็พวกข้อลดข้องอพวกนี้นะครับก็ต้องใช้ท่อน้ำดื่มเหมือนกับวาล์วเหมือนกันวาล์วก็ต้องใช้ท่อน้ำดื่มนะครับเพื่อนๆสมาชิกคงเข้าใจครับ งั้นย้ำอีกครั้งครับมันจะรับแรงดัน ได้ดีกว่ากับท่อน้ำการเกษตรนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ แล้วทีนี้บอลวาล์วนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับถ้าเราจะใช้นะครับน้องๆถามว่าบอลวาล์ว ถ้าเกิดว่าเราใช้แอลกอฮอล์ด้านหน้านะครับส่วนมากก็เราใช้ท่อ นิ้วครึ่งใช่ไหมครับพี่ครับพอใช้ท่อนิ้วครึ่งเสร็จปุ๊บแล้วทีนี้บอลวาล์วด้านหน้าเราก็ใช้บอลวาล์วหนึ่งนิ้วเพื่อไปสวม ท่อเผาไหม้ด้านหน้าครับและทีนี้น้องๆถามว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ บอลวาล์วด้านหน้าแล้วถ้าเกิดว่าเราใช้แอลกอฮอล์แบบฉีดละอองฝอยครับเราจะตัดดีหรือเปล่านะครับตัดบอลวาล์วด้านหน้านี้ครับเพื่อจะให้มันฉีดแอลกอฮอล์ได้ง่ายนะครับผมแนะนำครับผมพูดเกินไปหลายครั้งแล้วนะครับว่าเราอย่าไปตัดนะครับเพื่อที่ครับเพื่ออนาคตข้างหน้านะครับเรามาใช้กับหัวพ่นแก๊สสวมหัวพ่นแก๊สแล้วก็ใช้แก๊สนะครับระบบแก๊สมาแทนแอลกอฮอล์นะครับ มันเราเราก็จะไม่เสียเวลาต้องมาต่อนี่อีกนะครับเพื่อที่ครับเราก็ไม่ต้องไปตัดมันนะครับแต่เกิดว่า เราใช้แอลกอฮอล์ก็ไม่ต้องไปตัดนะครับเพื่ออนาคตข้างหน้าเผื่อเราเปลี่ยนใจใช้กับหัวพ่นแก๊สนะครับเพื่อเป็นสมาชิกก็คงจะเข้าใจครับเมื่อก่อนผมตัดเหมือนกันนะครับผมจะตัดแล้วทีนี้มันเกิดปัญหาเวลาเรามาสวม เอากาวมาสวมก็ต่อมาสวมอีกเพื่อจะใส่หัวพ่นแก๊สครับเวลาใช้ไปนานๆปุ๊บครับเวลาเรา บิดจับบิดอัดอย่างนี้เราเชื่อมไม่สนิทนะครับแนวประสานไม่สนิทมันก็จะทำให้มันหักหลุดไปอีกนะครับแนะนำว่าอย่าไปตัดนะครับเราใช้แอลกอฮอล์ฉีดละอองฝอยก็ไม่ต้องไปตัดครับเพื่อ อนาคตข้างหน้าเผื่อเรามาเปลี่ยนใจใช้กับตัวเป็นแก๊สด้านหน้านะครับเพื่อนที่ครับก็แล้วแต่นะครับน้องๆส่วนมากที่ใช้แอลกอฮอล์ก็ต้องใช้นิ้วครึ่งอยู่แล้วใช่ไหมครับเพื่อนที่ครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ อยากจะใช้ แก๊สด้านข้างพวกนี้ก็อันนั้นก็อีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วทีนี้บอลวาล์วด้านหลังนะครับบอลวาล์วด้านหลังที่จะ ระบายแก๊สไอเสียออกนะครับน้องๆถามว่า ให้ดีที่สุดเราต้องใช้บอลวาล์วขนาดเท่าไหร่นะครับ พูดถึงว่าตามหลักจริงบอลวาล์วนะครับเพื่อนที่ครับมันไม่เหมาะที่เราจะไปใช้สี่หุนด้านหลังนะครับ นะครับเพราะว่า ถ้าใช้สี่หุนบอลวาล์วระบายแก๊สข้างหลังที่ใช้สี่หุนนะครับผมใช้สี่หุนมาแล้วนะครับแล้วทีนี้มันระบายไม่หมดนะครับเพราะรูมันเล็กนะครับเพื่อนที่ครับเกี่ยวกับแอลกอฮอล์นะครับไม่พูดถึงแก๊สนะครับแอลกอฮอล์เราอย่าไปใช้เบาหวาวาล์วหลังสี่หุนห้ามใช้เด็ดขาดนะครับอย่างน้อยที่สุดนะครับเราต้องใช้หกหุนขึ้นไปนะครับหรือว่าจะเป็นหนึ่งนิ้วจะดีที่สุดนะครับเกี่ยวกับแอลกอฮอล์นะครับเพราะแอลกอฮอล์ของเราเราใช้แค่ฉีดเข้าไปแล้วก็มือตบไล่อากาศเท่านั้นเองครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแก๊สนะครับเราจะใช้ สี่หุนก็ได้นะครับก็แก๊สมันจะพุ่งได้ดีกว่าแอลกอฮอล์นะครับนะเพื่อนๆสมาชิกน้องๆคงเข้าใจนะครับนะ เน้นย้ำอีกครับเน้นย้ำอีกครั้งนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราใช้แอลกอฮอล์นะครับห้ามไปใช้ บอลวาล์วหลังสี่หุนนะครับให้ใช้หกหุนขึ้นไปครับมันจะระบายแก๊สไอเสียได้ดีกว่าสำหรับงานแอลกอฮอล์นะครับแต่ถ้าเป็นแก๊สเราจะใช้กี่หุนก็ได้นะครับอยู่ที่เราจะไปปรับแต่งผมบอกแล้วว่าแก๊สมันจะพุ่งได้ดีกว่ามันไม่เหมือนกับแอลกอฮอล์เวลาเราฉีดเข้าไปนะครับก็คงจะเข้าใจนะครับเพื่อนๆครับก็คลิปนี้สำหรับน้องๆมือใหม่ที่ถามมาครับวันนี้ผมอธิบายให้ฟังแล้วนะครับเกี่ยวกับการเลือกใช้นะครับ ตัวบอลวาล์วนะครับเราจะใช้บอลวาล์วแบบไหนนะครับเน้นย้ำอีกครั้งครับว่าต้องใช้ท่อน้ำดื่มเท่านั้นนะครับวาล์วน้ำดื่มนะครับแอลกอฮอล์ ถ้าเกิดว่าเราไปใช้กับงานเกษตรครับมันจะไม่มีคุณภาพครับมันจะ ยืดอายุการใช้งานมันน้อยกว่านะครับท่อน้ำดื่มมันจะอายุการใช้งานได้เยอะกว่านะครับเดี๋ยวเพื่อนๆสมาชิกครับคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับน้องๆมือใหม่ที่เริ่มหัดทำงาน DIY Pvc Gas ครับสิบไลค์เหมือนเดิมครับท่านใดที่ดูคลิปผมแล้วยังไม่กด subscribe ก็กด subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะครับแล้วก็ผมจะมีสาระมาฝากเหมือนเดิมนะครับท่านใดที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างครับหรือว่ามีข้ออะไรสงสัยก็ทักมาเลยกันนะครับทั้ง ไลน์ ทั้งเฟซแล้วก็ใต้คอมเมนต์ YouTube ก็แล้วกันนะครับผมครับเจอกันคลิปหน้าครับมีอะไรมาฝากอีกก็ติดตามคลิปหน้าเลยกันนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ